ค่ะแม่โจ้พามาลอยกระทงเนาะค่ะเนาะมื้อนี้พี่น้องค่ะ อยู่ที่แหลมฉบังค่ะ วันนี้วันลอยกระทงนะคะ ร่วมกันลอยกระทงขอขมา ขอขมาพระแม่คงคาที่ดูแลให้เรามีน้ำกินน้ำใช้นะคะพี่น้อง ไปลอยกระทงกันค่ะ บรรยากาศเนาะค่ะเนาะลูกโป่งสวรรค์พี่น้องเอ้ย ไปฮอดตอนเราเป็นเด็กน้อยเนาะค่ะพี่น้อง สวยงามค่ะบรรยากาศ บรรยากาศลอยกระทงจ้า บรรยากาศลอยกระทงเลยค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้กระทงของพ่อกับแม่นะคะ ของน้องฟ้าใสของครอบครัวแม่โจ้เด้อค่ะเด้อ จะลอยขอขมาพระแม่คงคาเนาะค่ะเนาะที่ให้เรามีน้ำกินน้ำใช้ จนถึงทุกวันนี้ลอยสิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิตเด้อค่ะเด้อ ต่อไปนี้ชีวิตจะมีแต่สิ่งดีงามร่ำรวยเงินทองโชคดีมั่นหมานเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อนุโมทนาสาธุนำกันเด้อ เราก็จะเอาเล็บใส่นะคะ ตัดเล็บผมเพราะ ก็ถือกล้อง
นะคะ ผู้ปกครองของ
โอเค
เอวานะคะ ให้มาพบน้องเอวาที่เต็นท์กองอำนวยการนะคะ ค่ะขอประชาสัมพันธ์นะคะ ผู้ปกครองน้องเอวานะคะ
เอาเหรียญใส่ด้วยนะคะ
ให้มาพบน้องเอวาที่เต็นท์กองอำนวยการณเวลานี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวแม่ตังใส่ นะคะลอยสิ่งดีๆนะคะ
ท่านนะคะพี่น้องประชาชนชาวแหลมฉบังทุกท่านเลยนะคะ เข้าสู่งานประเพณีลอยกระทงประจำปี 2566 ค่ะดิฉันเฟิร์นค่ะ
ค่ะนกค่ะเราสองคนนะคะก็เป็นเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ของเทศบาลนครแหลมฉบังนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะท่านนายกจินดาถนอมรอดนายกเทศมนตรีนครแหลมฉบังคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลทุก 4เขตนะคะ
ไปค่ะไปลอยกระทงกันค่ะ
ก็ได้ตระหนักถึงความสำคัญของประเพณีลอยกระทงได้จัดงานประเพณีลอยกระทงขึ้นในวันที่ 25 ถึงวันที่ 27 พฤศจิกายนนะคะ เพื่อเป็นการสืบสานประเพณีวัฒนธรรมนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะเราก็ได้จัดงานเป็นปีที่2แล้วค่ะน้องเฟิร์น
ใช่แล้วค่ะสำหรับใน วันนี้นะคะวันที่ 26 นะคะในส่วนของการแสดงบนเวทีนะคะก็จะเป็นการแสดงของน้องๆนะคะจากโรงเรียนในสังกัดเทศบาลนครแหลมฉบังของเรานั่นเองค่ะอีกทั้งนะคะยังมีวงดนตรีนะคะที่จะมามอบความสนุกสนานให้กับพวกเราทุกท่านในวันนี้นะคะและอีกหนึ่งอย่างค่ะพี่นกค่ะที่ขาดไม่ได้เลยนะคะซึ่งเป็นไฮไลท์นะคะสำหรับ
อันนี้ก็เป็นรูปพญานาคสวยมากตรงนี้ ค่ะคลิปนี้แม่ก็พามาลอยกระทงเนาะค่ะเนาะลอยทุกข์ลอยโศกเนาะค่ะเนาะ
ค่ำคืนนี้เลยก็คือการประกวดหนูน้อยนพมาศค่ะซึ่ง
อนุโมทนาบุญนำกันเด้อค่ะพี่น้องคลิปนี้แม่ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละเนาะค่ะเนาะ
คู่นะคะก็จะได้เห็นความสามารถนะคะความมีไหวพริบความน่ารักของน้องๆกันแล้วค่ะใช่แล้วค่ะแล้วก็อีกหนึ่งไฮไลท์ของเราที่ขาดไม่ได้เลยนะคะก็คือ
แม่พามาลอยกระทงเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณพี่น้องหลายๆที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อค่ะเด้อ แม่ก็
คอนเสิร์ตจากศิลปินที่จะมอบความสุขให้กับนครแหลมฉบังของเรานั่นเองค่ะ
ขอตัวไปลอยกระทงก่อนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีจ้า
ค่ะก็เป็นไปกันได้นะคะ